กลางเมืองมิถิลานคร เสียงฆ้องกังวานสะท้อนทั่วพระราชวัง ขณะที่ข่าวการประสูติของพระโอรสแห่งพระเจ้าพรหมทัตถูกประกาศไปทั่วราชอาณาจักร พระราชาทรงยินดีที่มีรัชทายาทสืบบัลลังก์แต่แล้ว เมื่อหมอดูประจำราชสำนักทำนายว่าเจ้าชายองค์น้อยจะนำภัยพิบัติมาสู่ราชวงศ์ ความปีติยินดีก็พลันกลายเป็นความหวาดหวั่น โอรสพระองค์นี้ หากเติบใหญ่จะนำพาเคราะห์ร้ายมหาศาลมาสู่บ้านเมือง หมอดูเอ่ยด้วยสีหน้าเคร่งขรึม พระเจ้าพรหมทัตแม้จะทรงรักบุตร แต่ด้วยความกลัวต่อเคราะห์กรรมจึงตัดสินใจ สั่งให้นำพระโอรสไปทิ้งกลางป่า เพื่อหลีกเลี่ยงชะตากรรมอันเลวร้ายของราชอาณาจักร ในค่ำคืนอันเงียบงัน ทหารราชองครักษ์นำห่อผ้าใบเล็กๆ ที่บรรจุพระโอรสเดินลัดเลาะผ่านป่าทึบ เสียงร้องไห้เบาๆ ของทารกดังก้องในสายลม ทหารวางร่างน้อยลงบนพื้นหญ้า ก่อนจากไปโดยไม่หันกลับมา แต่โชคชะตากลับมีแผนการที่ต่างออกไป เช้าวันต่อมา พระฤาษีแก่ผู้บำเพ็ญตบะอยู่ในถ้ำกลางป่า ได้ยินเสียงร้องของทารก เมื่อเดินไปตามเสียงก็พบเด็กชายที่ถูกทอดทิ้ง ด้วยความเมตตา พระฤาษีจึงรับเลี้ยงและตั้งชื่อให้ว่าลักษณวงศ์ วันเวลาผ่านไป ภายใต้การชี้นำของพระฤาษี ลักษณวงศ์เติบโตขึ้นมาอย่างแข็งแกร่ง ได้เรียนรู้วิชาศิลปการต่อสู้ ตั้งแต่กระบี่ กระบอง ธนู ไปจนถึงวิชาอาคมอันลึกล้ำ ทุกเช้าเขาจะออกฝึกซ้อม ตวัดดาบเหนือผิวน้ำ กระโจนขึ้นบนหลังม้า และฝึกใช้เวทมนต์ควบคุมธาตุทั้งสี่ พระฤาษีพร่ำสอนเขาเสมอว่า เจ้าเกิดมาเพื่อภารกิจสำคัญ จงใช้พลังของเจ้าเพื่อสร้างคุณความดี อย่าหลงไปกับอำนาจอันลวงตา แม้ลักษณวงศ์จะมีชีวิตที่สงบสุขในป่าใหญ่ แต่ความสงสัยในชาติกำเนิดของตนก็เพิ่มพูนขึ้นทุกวัน เรามาจากที่ใดกันแน่ เขาถามตนเองเสมอ แต่พระฤาษีก็ไม่เคยให้คำตอบ วันหนึ่ง ขณะที่ลักษณวงศ์กำลังฝึกซ้อมอยู่กลางป่า เขาเงยหน้ามองพระอาทิตย์ที่กำลังลับขอบฟ้า รู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่ขาดหายไปในชีวิต และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทาง การเดินทางเพื่อตามหาคำตอบแห่งโชคชะตา ที่เขายังไม่รู้เลยว่าเส้นทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยการทดสอบความรักและศึกสงครามหมอ เสียงนกป่าร้องก้องทั่วแนวไม้หนาทึบ สายลมพัดผ่านใบไม้ไหวกระทบกันเป็นจังหวะ ลักษณวงศ์ยืนอยู่บนเนินเขาสูงทอดสายตาไปยังเส้นทางที่ทอดยาวไกลสุดลูกหูลูกตา ถึงเวลาแล้ว เราต้องออกไปตามหาความจริงของเรา เขาพึมพำกับตัวเองก่อนก้าวเท้าเดินสู่โลกกว้างเป็นครั้งแรก เขาเดินลัดเลาะผ่านหุบเขาและลำธาร พบทั้งสัตว์ป่าและอันตรายที่ซ่อนอยู่ในเงามืด ในยามค่ำคืนเขาก่อกองไฟเพื่อให้ความอบอุ่น และใช้วิชาที่พระฤาษีถ่ายทอดให้เพื่อปกป้องตัวเองจากอันตราย วันหนึ่ง ระหว่างที่เดินทางเข้าสู่ป่าทึบแห่งหนึ่ง เขาได้ยินเสียงหญิงสาวร้องขอความช่วยเหลือดังมาจากลำธารเบื้องหน้า ลักษณวงศ์รีบวิ่งไปดู และพบหญิงสาวสองคนถูกยักษ์ร้ายตัวมหึมาคุกคามอยู่ หญิงสาวทั้งสองแต่งกายงดงาม แต่มีร่องรอยความอ่อนล้าและบอบช้ำ ดวงตาของพวกนางเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ขณะที่ยักษ์ตัวนั้นหัวเราะเสียงดังลั่น ฮือฮือ เจ้ามนุษย์น้อย ข้าเจอเจ้าสองคนนี้ก่อน เจ้าห้ามยุ่ง มันขู่คำราม แต่ลักษณวงศ์ไม่สนใจคำขู่ เขาชักดาบออกมาจากฝัก ก้าวเข้าเผชิญหน้ากับอสูรร้าย ถ้าอยากแตะต้องพวกนาง เจ้าต้องผ่านข้าไปก่อน ยักษ์คำรามลั่น พุ่งเข้าหาเขาด้วยกรงเล็บใหญ่โต แต่ลักษณวงศ์หลบได้อย่างว่องไว ก่อนจะใช้ดาบฟันเข้าใส่แขนของมัน เลือดสีดำไหลทะลักออกมา เสียงร้องโหยหวนดังกึกก้องไปทั่วป่า โดยการต่อสู้อันดุเดือด ลักษณวงศ์ใช้ไหวพริบและพลังที่ฝึกฝนมาจัดการกับยักษ์ร้ายจนล้มลง ก่อนที่มันจะหายวับไปเหลือเพียงเถ้าธุลีปลิวไปตามสายลม หญิงสาวทั้งสองมองลักษณวงศ์ด้วยความซาบซึ้ง นางทั้งสองคือพระเพื่อนและพระแพง เจ้าหญิงจากเมืองใหญ่ที่ถูกขับไล่ออกจากราชอาณาจักรของตนเอง พวกนางถูกกล่าวหาว่าเป็นกาลกิณีและต้องหนีตายมาอยู่ในป่า ลักษณวงศ์รับฟังเรื่องราวของพวกนางด้วยความเห็นใจ และตัดสินใจพาทั้งสองเดินทางไปด้วยกันระหว่างทาง พระเพื่อนมักเป็นคนเงียบขรึม สุขุม ส่วนพระแพงมีนิสัยร่าเริง สดใส ลักษณวงศ์เริ่มรู้สึกผูกพันและอบอุ่นที่มีเพื่อนร่วมทางเป็นเจ้าหญิงทั้งสอง สายตาที่เขามองพวกนางเริ่มเปลี่ยนไปโดยไม่รู้ตัว ยามค่ำคืน ลักษณวงศ์นั่งมองแสงดาว พระเพื่อนและพระแพงหลับพิงกันอยู่ข้างกองไฟ เสียงลมอ่อนๆ พัดผ่านใบไม้เป็นจังหวะ นี่คงเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทาง เขาพึมพำกับตัวเอง โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าอันตรายที่แท้จริงยังรออยู่เบื้องหน้า เสียงฝีเท้าม้าดังก้องทุ่งกว้าง ลักษณวงศ์พระเพื่อนและพระแพง เดินทางจนมาถึงเมืองวิเทหะ บ้านเกิดของเจ้าหญิงทั้งสอง ทว่าสิ่งที่ปรากฏตรงหน้ากลับไม่ใช่ภาพของเมืองที่สงบสุขเหมือนที่เคยเป็น กำแพงเมืองมีร่องรอยของสงคราม ประตูใหญ่ถูกเผาจนดำเป็นตอตะโก พลเมืองเดินไปมาอย่างหวาดระแวง และทหารในชุดเกราะดำของกษัตริย์จอมธรรม ท้าววิรุณราช เดินลาดตระเวนไปทั่วบ้านเมืองของพวกเรา กลายเป็นแบบนี้ไปได้อย่างไร พระเพื่อนพูดเสียงสั่นเครือ ขณะที่พระแพงน้ำตาคลอเบ้า ทั้งสามแอบเข้าไปในเมือง และพบว่าประชาชนถูกกดขี่อย่างโหดร้าย อดีตมหาราชาของเมืองถูกจับขังไว้ในคุกใต้ดิน ขณะที่ท้าววิรุณราช ปกครองเมืองด้วยความโหดเหี้ยม ลักษณวงศ์ตัดสินใจเข้าไปพบกับเขาโดยตรง ข้าขอคืนเมืองให้กับผู้ที่สมควรปกครอง ลักษณวงศ์ประกาศต่อหน้ากษัตริย์ผู้ชั่วร้าย ท้าววิรุณราชหัวเราะเสียงดัง ฮือฮือ เจ้าคิดว่าเด็กหนุ่มอย่างเจ้าจะล้มข้าได้หรือ ทหาร จับตัวมัน ลักษณวงศ์พุ่งเข้าไปต่อสู้ เขาใช้วิชาดาบที่ฝึกฝนมาอย่างชำนาญ จัดการทหารทีละคนอย่างว่องไว แต่สุดท้ายก็ตกเป็นรอง เพราะศัตรูมีจำนวนมากกว่า เขาถูกจับตัวไปคุมขัง ทิ้งให้พระเพื่อนและพระแพงต้องหาทางช่วยเหลือ พระเพื่อนและพระแพงหนีออกจากวัง และรวบรวมทหารที่ยังจงรักภักดีต่อราชวงศ์ พวกนางแอบเข้าไปช่วยลักษณวงศ์ออกจากคุกใต้ดิน ก่อนที่ทั้งหมดจะประชุมกันวางแผนกอบกู้บัลลังก์ ลักษณวงศ์รู้ดีว่า จะต้องใช้ทั้งไหวพริบและกำลังทหารเพื่อโค่นล้มท้าววิรุณราช เขาจึงเริ่มวางกลยุทธ์ ปลุกใจประชาชนให้ลุกขึ้นต่อต้าน ลอบเข้าไปยึดอาวุธและเสบียงของศัตรู วางกำลังซุ่มโจมตีในจุดยุทธศาสตร์สำคัญ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว ก็ถึงเวลาของสงครามที่แท้จริง คืนก่อนศึกใหญ่ พระเพื่อนและพระแพงมาหาลักษณวงศ์ที่เต็นท์บัญชาการ นางทั้งสองรู้ดีว่าการศึกครั้งนี้อาจทำให้ใครบางคนต้องสูญเสีย พระแพงเอื้อมมือไปจับแขนลักษณวงศ์ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พวกข้าจะอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอ พระเพื่อนมองลักษณวงศ์ด้วยสายตาลึกซึ้ง หากพรุ่งนี้คือวันสุดท้ายของเรา ข้าก็อยากให้เจ้ารู้ว่าข้า เธอหยุดพูด ก่อนจะเม้มปากแน่น ลักษณวงศ์มองพวกนางด้วยความรู้สึกหลากหลายที่ก่อตัวขึ้นในใจ แต่เขารู้ว่า ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาของความรัก แต่เป็นเวลาของสงคราม ข้าสัญญา ข้าจะปกป้องพวกเจ้าให้ถึงที่สุด เขาตอบหนักแน่น รุ่งเช้ากองทัพของลักษณวงศ์และประชาชนผู้กล้าหาญยืนเรียงแถวกันเบื้องหน้ากำแพงเมือง ขณะที่กองทัพของท้าววิรุณราชก็เตรียมพร้อมรับมือ เสียงแตรศึกดังขึ้น ลักษณวงศ์ยกดาบขึ้นฟ้า ประกาศก้องก่อนพุ่งเข้าสู่สนามรบ การต่อสู้เพื่อทวงคืนเมืองได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เสียงกลองศึกเงียบลง เมืองวิเทหะกลับคืนสู่ความสงบ ลักษณวงศ์ยืนอยู่กลางลานกว้าง พลเมืองต่างเปล่งเสียงโห่ร้องยินดีต่อชัยชนะที่เขานำกลับมาให้ แต่ก่อนที่เขาจะได้ครองบัลลังก์ เหล่าเทพเจ้าผู้เฝ้ามองชะตากรรมของมนุษย์ตัดสินว่า ลักษณวงศ์ยังไม่ได้รับการทดสอบอย่างแท้จริง คืนนั้น ลักษณวงศ์ฝันเห็นชายชราผู้หนึ่งยืนอยู่ริมแม่น้ำกว้างใหญ่ สายน้ำเชี่ยวกรากไหลเวียนราวกับมีชีวิต หากเจ้าต้องการเป็นกษัตริย์ที่แท้จริง จงข้ามแม่น้ำนี้เสียก่อน เสียงชายชราก้องกังวาน เมื่อลักษณวงศ์ตื่นขึ้น ท้องฟ้ามืดครึ้ม ดวงดาวดับสิ้น พระเพื่อนและพระแพงพยายามห้ามเขา แต่ลักษณวงศ์เชื่อว่านี่คือสิ่งที่เขาต้องเผชิญ เขาเดินลุยลงไปในสายน้ำอันเย็นเฉียบ แต่ทันทีที่ก้าวพ้นกลางแม่น้ำ กระแสน้ำพลันเปลี่ยนเป็นพายุหมุน พัดร่างของเขาหายไปต่อหน้าต่อตาพระเพื่อนและพระแพง ลักษณวงศ์ฟื้นขึ้นมาในป่าใหญ่ แต่บางสิ่งผิดปกติ เขาไม่รู้ว่าตนเองเป็นใคร เขาจำไม่ได้ว่าต่อสู้เพื่ออะไร หรือว่าเคยมีใครอยู่เคียงข้าง เขารู้เพียงว่าตัวเองเป็นชายพเนจรที่ไม่มีอดีต ไม่มีจุดหมาย ในอีกฟากของแม่น้ำ พระเพื่อนและพระแพงออกตามหาลักษณวงศ์อย่างไม่ลดละ พวกนางรู้ว่าถ้าปล่อยให้เป็นเช่นนี้ไป เมืองที่ได้คืนมาก็อาจจะถูกช่วงชิงไปอีกครั้ง ทั้งสองเดินทางไปตามหมู่บ้านต่างๆ จนในที่สุด พบชายคนหนึ่งกำลังใช้ดาบฝึกฟันไม้กลางลานบ้าน พระแพงร้องเรียก ลักษณวงศ์ แต่เขากลับมองด้วยสายตาว่างเปล่า พระเพื่อนยื่นดาบของเขาคืนให้ เจ้าลืมไปแล้วหรือ นี่คือดาบที่เจ้าสาบานว่าจะใช้ปกป้องบ้านเมือง ลักษณวงศ์รับดาบมา จ้องมองคมดาบราวกับมีบางสิ่งเคลื่อนไหวในความทรงจำ ภาพสงครามอ ภาพกษัตริย์จอมธรรม ภาพพระเพื่อนและพระแพง และทันใดนั้นเอง ความทรงจำทั้งหมดก็ไหลกลับมา ลักษณวงศ์กำดาบแน่น สายตากลับมาเต็มไปด้วยเปลวไฟแห่งจุดมุ่งหมายอีกครั้ง ข้าจำทุกอย่างได้แล้ว เขาหันไปมองพระเพื่อนและพระแพง ข้าเสียเวลามามากแล้ว ถึงเวลาแล้วที่เราจะกลับไป และปกป้องทุกสิ่งที่เรารัก ลักษณวงศ์ยืนอยู่บนยอดเนินสูง มองลงไปยังเมืองวิเทหะที่เคยเป็นของพระเพื่อนพระแพง วันนี้เขากลับมาเพื่อทวงคืนทุกสิ่งที่สูญเสียไป พวกเราเสียเมืองไปเพราะความชั่วร้าย และวันนี้เราจะทวงคืนมันกลับมา เขาประกาศก้อง ทหารที่ภักดีต่างโห่ร้องพร้อมใจ ลักษณวงศ์และกองทัพของเขาตีฝ่าแนวป้องกันของท้าววิรุณราช สงครามครั้งสุดท้ายปะทุขึ้นกลางพระนคร เสียงดาบปะทะกันดังกึกก้อง เลือดของนักรบหลั่งลงบนพื้นหินเย็นเฉียบ ท้าววิรุณราชออกมาประจันหน้ากับลักษณวงศ์เป็นครั้งสุดท้าย ข้าจะไม่ยอมให้เด็กอย่างเจ้าชิงทุกอย่างไปจากข้า เขาคำรามก่อนเงื้อดาบใส่ลักษณวงศ์ แต่ลักษณวงศ์รู้แล้วว่าพลังแท้จริงไม่ได้อยู่ที่อำนาจหรือความโหดเหี้ยม แต่อยู่ที่สติปัญญาและหัวใจที่เข้มแข็ง เขาหลบคมดาบของท้าววิรุณราชได้ทุกครั้ง และเมื่อสบโอกาส ก็กระแทกดาบของตนเข้าที่พื้นจนแรงสั่นสะเทือนไปทั่ว ท้าววิรุณราชเสียหลัก และถูกล้อมจับโดยเหล่าทหารที่เคยจงรักภักดีต่อราชวงศ์ ในที่สุดลักษณวงศ์นำพระเพื่อนและพระแพงขึ้นสู่ราชบัลลังก์ ประชาชนต่างส่งเสียงโห่ร้องแสดงความยินดี เมืองวิเทหะได้รับอิสรภาพอีกครั้ง จากนี้ไปข้าจะปกครองเมืองนี้ด้วยความเมตตา ความยุติธรรม และความเสียสละ ลักษณวงศ์ให้คำมั่นต่อหน้าประชาชน หลังจากสงครามสิ้นสุดลง พระฤาษีที่เลี้ยงลักษณวงศ์มาก็ปรากฏตัวขึ้นในวันมงคล เขายิ้มอย่างภูมิใจ และประกาศให้ทุกคนรับรู้ว่าลักษณวงศ์คือกษัตริย์ที่แท้จริง พิธีอภิเษกสมรสระหว่างลักษณวงศ์กับพระเพื่อนและพระแพงจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ท่ามกลางแสงโคมและเสียงดนตรีที่ดังกังวาน พระเพื่อนมีสีหน้าสงบสุข พระแพงมีรอยยิ้มเจิดจ้า และลักษณวงศ์ยืนเคียงข้างพวกนางด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและความรับผิดชอบ ลักษณวงศ์ได้เป็นกษัตริย์ที่แท้จริง มิใช่เพราะโชคชะตา แต่เพราะเขาเลือกที่จะเดินเส้นทางแห่งคุณธรรม สติปัญญา และความกล้าหาญ เมืองนี้จะรุ่งเรือง ไม่ใช่เพราะข้าเพียงคนเดียว แต่เพราะเราทุกคนร่วมกันปกป้องมัน เสียงโห่ร้องกึกก้องทั่วพระนคร ตำนานของลักษณวงศ์จบลงที่นี่ แต่เรื่องราวของเมืองวิเทหะจะถูกเล่าขานต่อไปตลอดกาล